นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะโมพุทธายะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันอีกครั้งพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ช่องส่องพระเสืออุบลนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับพระนาคปกนะครับ กุพระธาตุนาดูนนะครับพระนาคปก กุพระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ นาคปกเนื้อแร่กายสิทธิ์องค์นี้นะครับ ช่องส่องพระของเสืออุบลเรานะครับได้นำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ ตามประวัตินี้พระกุนาดูนของจังหวัดมหาสารคามนะครับ อายุ บางท่านก็บอก 1,300 ปีขึ้นนะครับ 1,500 ปี 300 ปีถึง 1,800 ปีขึ้นไปนะครับ กุจำปาสีนะครับ เขาเรียกว่ากุจำปาสียุคธารวดีขึ้นไปนะครับ ก็ลองไปศึกษาประวัติศาสตร์ดูแล้วกันนะครับว่า พระกุนาดูนของกุจำปาสี จังหวัดมหาสารคามนะครับ ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง มีการ ขุดกุแรกๆนะครับที่เป็นชาวบ้านขุดพบก่อนนะครับแต่ไม่ใช่ขุดที่กุใหญ่นะครับเป็นกุ ชาวนานะครับที่มีพื้นที่ใกล้เคียงพระธาตุนะครับ คือทำนาไถนาแล้วไปเจอนะครับพระโผล่ขึ้นมาจาก ที่นานะครับตามประวัติคร่าวๆนี่ผมเล่าให้คร่าวๆนะครับแต่ ท่านที่ผู้อยากรู้ศึกษาจริงก็ลองไปดูนะครับแต่มีการ ขุดกุครั้งใหญ่จริงๆนะครับวันที่ประมาณวันที่22นะครับพฤษภาคมปี 2522 นะครับ อันนี้ถ้าจำข้อมูลไม่ผิดนะครับผมก็ไปศึกษาเรียนรู้มาอยู่นะครับ เพราะผมเสืออุบลนี้เกิดพ.ศ. 2519 นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมยังเกิดไม่ได้เกิดเลยนะครับยังเกิดได้3 ปีมั้งครับ 2519 19 20 21 22นะครับประมาณนั้นแหละครับเกิดได้3 ปีกว่าๆ เขาก็แตกกุขุดนะครับยังไม่รู้ เสือบนยังไม่รู้ภาษีภาษานะครับ เลยนำมาให้ดูนะครับเป็นพระนาคปกนะครับ นาคปก7 เศียรนะครับ เป็น บางคลิปวิดีโอที่ผมเข้าไปดูนะครับก็จะมีท่านที่นำพระลักษณะอย่างนี้นะครับคือพระนาคปก ที่มีแร่กายสิทธิ์อย่างนี้นะครับ จะมี7สีนะครับในองค์พระจะมี7สี นะครับนี่นะครับ ก็นาคปกก็จะ7เศียรตามพุทธประวัติก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับก็คือ ท่าน คือตรัสรู้แล้วก็อยู่ใต้ต้นอะไรนะ ที่มีพญานาคมุจลินนะครับต้นมุจลินนั่นแหละครับ พญานาคมุจลินขึ้นมาแผ่พังพาน ตอนนั้นพายุเข้าฝนตกนะครับ ก็เลยมาแผ่พังพาน ขนดนะครับปากขนดแล้วก็แผ่พังพานขึ้นครอบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เพื่อ บังแดดบังลมบังฝนให้นะครับคือเป็นการ คือเห็นพระพุทธเจ้า นะครับกำลังนั่งสมาธิอยู่คล้ายๆแบบว่า อยู่ในฌานสมาบัตินั่นแหละครับ ก็เลยทำการนะครับ เกิดความเลื่อมใสนะครับพญานาคนามมุจลินนะครับในพุทธประวัตินะครับใน พระไตรปิฎกก็มีนะครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับ พญานาคปกปักรักษานะครับ พระธาตุพนมอย่างนี้นะครับก็มีพญานาคนะครับ นามมันเป็นมงคลก็นะครับ มี7ท่าน7ตนนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ มาปกปักรักษาพระธาตุพนมอยู่นะครับ พอลองไปศึกษาประวัติดูพญานาคกับเกี่ยวกับ พุทธศาสนาของเรานี่มีเยอะมากนะครับ มีหลายตำนานนะครับทั้งพุทธเจ้าเมื่อครั้ง เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเป็นเสวยพระชาติเป็นพญานาคนี่ก็คือ มีเยอะนะครับความเชื่อ เป็นแร่กายสิทธิ์นะครับบอกนะครับแต่เป็น7สีนะครับ7สีมี7สีนะครับในนี้ สี แล้วก็ข้างด้านหลังก็จะเป็นรูพุนนะครับเป็นรูพุน เนาะดูกันนะครับจะเป็นรูพุนแต่ ใครที่มีนะครับไปดูพี่ๆเพื่อนๆเยอะๆนะครับมันมีคนทำคลิปอยู่นะครับเกี่ยวกับ พระธาตุนาดูนนะครับแต่เป็นพระที่ อายุเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ เอาพูดง่ายๆว่า 1,300 กว่าปีขึ้นเนี่ยนี่เห็นนะครับเป็นธรรมชาติเนี่ย สีของพระนะครับ ตกผลึกนะครับคล้ายๆแบบ ถ้าอยู่ในถ้ำนะครับจะเป็นพวกหินยอกหินงอกหินย้อยนะครับโทษทีครับหินงอกหินย้อยตามถ้ำลึกๆที่มีอากาศเย็น งอกขึ้นมาเองอะไรตามธรรมชาตินะครับ ข้างในก็จะเป็นเนื้อผงนะครับ นะครับ แต่จะงอกออกมาอย่างนี้บางท่านก็บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมไปดูของคลิปคนอื่นนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เขาทำไว้ก่อนหน้านี้ พระลักษณะนี้นะเขา บางคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า ใช้ขวดสไปซ์โบราณ ใช้ขวด เบียร์ขวดกระทิงแดงขวดอะไรก็ตามแต่นะฮะสมัยโบราณเนี่ยมาเป่า ขึ้นรูปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นรูปด้วยบล็อกอะไรนะครับทำไม แต่มันคงทำได้แหละครับ แต่การจะเป่าให้แก้วให้อะไรสสารนะครับ มารวมตัวกันแล้วเป็นรูปทรงเนี่ย บางคนเขาก็บอกเป็นของปลอมพูดง่ายๆของปลอมนะของเลียนแบบของทำขึ้น แต่บางคนที่เขาทำคลิปเขาก็มีข้อโต้แย้งว่าทำเลียนแบบมันทำได้จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถทำให้เป็นธรรมชาติได้นะครับ คือวิทยาศาสตร์กับการทำเป็นธรรมชาตินี่มันแตกต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับของช่องส่องพระเสือบนและทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ลองไปศึกษาหาความรู้นะครับ ให้ดูให้ใช้วิจารณา ใช้ความรู้นะครับ พิจารณาเอานะครับ ตามเนื้อพระนะครับ ตามเนื้อขององค์พระนะครับ ตามลักษณะธรรมชาติอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าสีมันจะไม่เข้ากันนะครับ จะผุดกระจายแบบเป็นเจ็ดสีนะเปรียบเทียบว่า กระจายไปทั่วนะครับ คือจะไม่ถ้าเป็นเป่านี่ จะไล่โลหะให้ จะคงจะจับอยู่กันเป็นก้อนสมมติว่าสีเขียวก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยสีแดงอย่างเงี้ยใหญ่ๆนะครับ อันนี้มันเล็ก เล็กใหญ่นะครับ กระจายไปทั่วนะครับ สีเขียวมรกตนี่ก็คือเป็นสีพื้นนะครับ แล้วก็จะมีสีแดง สีส้ม สีเทานะครับ เข้ามาแจมเนาะ นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆเนี่ย เป็นเหมือนตกผลึกนะครับ ข้างในองค์พระก็จะเป็นฟองอากาศเท่าเม็ดไข่ปลาเล็กๆนะครับ ใสๆเท่ากันหมดนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม กระจายอยู่เต็มเลยนะครับ มันเป็นเหมือนฟองอากาศผุดขึ้นนะครับ ทั่วองค์พระเลยนะครับ ทุกส่วนนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูพุนนะครับ รูเหมือน นี่นะครับ เหมือนมด เหมือนตามด เหมือนอะไรตามแต่นะครับ เหมือน นี่นะครับ เป็นผิวพระจันทร์แล้วก็จะมีอันนี้แทรกขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย สีแดง แดงเข้มแดงอ่อน สีส้ม แล้วก็มี สีเทาเคลือบแล้วก็เป็นรูพุนแล้วก็ข้างในก็จะเป็น เม็ดฟองอากาศนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผิวองค์พระธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมก็เน้นคำว่าธรรมชาตินะครับ ให้ดูตามเนื้อพระนะครับ ช่องส่องพระเสือบน ให้ดูที่เนื้อพระเป็นหลักนะครับ นะครับ พิจารณาเอาตามเนื้อพระนะครับ แต่พญานาคนะครับ เห็นไอเศียรพญานาคนะครับนี่ จะสวยงามนะครับ เป็นปกนะครับ แต่ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ใหญ่ อันนี้ก็จะเรียว อันนี้ก็จะ แต่ว่าจะเรียงกันขึ้นไปเป็นระดับ พระพักตร์ก็จะอูมเด่นนะครับนี่ดู พระพักตร์ของ พระประธานนะครับ เป็น พระนาคปกนะครับ ทรงนี่นะครับ ปางสมาธินะครับ อยู่บนนี่เนี่ยก็จะมีขนดนาคนะครับ นี่ สามชั้นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นก้นดูก้นนะครับ ดูใต้ฐาน นี่เขาจะว่าเป็นก้นหอยหรือเปล่านะครับ เป็นพระผงนะครับ เป็นนาคปกก็จะมีเนื้อผงเนื้อดินเนื้ออะไรนะครับ เยอะแยะนะครับ พระกุ ของพระธาตุนาดูนนะครับ มีหลายพิมพ์หลายเพราะขุดเจอเยอะมากเลยนะครับ ก็ตามก็ได้ข่าวว่าไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์ขอนแก่นแล้วมีคน ไปลักลอบขโมยอีกนะครับ เพราะมีคนต้องการเยอะนะครับ พระอายุเยอะจริงๆ เป็นอายุที่ค้นพบก็จะว่าน่าจะอายุเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ พูดง่ายๆว่า 1,300 ปีขึ้นไปแล้วกันนะครับ จาก 1,300 500 600 700 800 ปี หรือถึงเกือบถึง 2,000 ปี เพราะอย่าลืมนะครับว่าพุทธศาสนาเรานี่ ไม่ว่าคนในยุคโบราณยุคไหนสมัยไหนนะครับ มีความศรัทธาสูงนะครับ สูงต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบละกิเลสได้นะครับ เป็นพระนาคปกขนาพญานาคนะครับ พญานาค นะครับ เขาอยู่ชั้นสวรรค์นี่แหละ จาตุมมหาราชิกาเนี่ยครับเป็นกึ่ง นะครับกึ่งเทพกึ่งเทวดากึ่ง สัตว์เดรัจฉานอะไรประมาณนี้เนี่ยเขามีความต้องการที่จะเป็นมนุษย์นะครับบำเพ็ญเพียรรักษาศีลอุโบสถเพื่อจะ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะครับ เพื่อจะ ได้เข้าอุปสมบทนะครับ พูดง่ายว่าคือได้บวชในบวรพุทธศาสนาเพื่อจะ หาทางหลุดพ้นเหมือนกันนะครับ ตำนานพญานาคเยอะมากนะครับ ในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หรือไอ้ลุ่มน้ำไม่ว่าจะเป็นที่อุดร บึง ที่อุดรก็อะไรนะ พญาสิทธิสุทโธศรีนาคราชนี่แหละครับ แล้วก็ มีบึงโขงหลงนี่ครับ แล้วก็บั้งไฟพญานาคหนองคายเนาะ แม่น้ำโขงแม่น้ำมูลเงี้ยแม่น้ำมูลก็ ตำนานการขุดแม่น้ำโค้งนะครับสมัยก่อนเรียกแม่น้ำโค้ง แม่น้ำโค้งแล้วทุกวันนี้ก็เรียกเพี้ยนมาเป็นแม่น้ำโขงนะครับ พญาสุวรรณพิงคารนาคราชกับพญาศรีสุทโธเป็นเพื่อนรักกันหรืออะไรไปศึกษาประวัติผมก็ศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็ให้พระอินทร์ให้ขุดแม่น้ำแข่งกันอะไรประมาณนี้ ใครขุดเสร็จก่อนชนะนะครับ ขุดโค้งไปโค้งมานะครับ ก็เกิดแม่น้ำมูลนะครับธนมูลพญานาคนามว่า พญาธนมูลก็ขุดแม่น้ำมูลอุบลของผมนี่แหละนะครับ แม่น้ำชีธนชีพญานาคนามว่าธนชีนะครับ ก็เลยขุดแม่น้ำชีขึ้นมาเป็นแม่น้ำบริวารนะครับแต่แม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำโค้งนะครับหรือแม่น้ำโขงในปัจจุบัน ตำนานเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งการเล่าหรือการบันทึกมีทั้งในพระไตรปิฎกนะครับแต่พญานาคนะครับก็คือว่าเป็นตระกูลของ ท่านไอ จาตุมมหาราชิกาทั้งสี่นะครับไอ เท้าจะอะไรนะ สี่ทิศนะครับ เป็นบริวารนะครับเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับให้ดูแลปกป้องนะครับ ทำหน้าที่ รักษาดูแลบวรพุทธศาสนาอย่างพระธาตุพนมเป็นหลักนะครับที่ผมกล่าวถึงอันนี้ก็คงจะอยู่ในพระธาตุนาดูนนะครับอาจจะมีอะไรที่ประวัติศาสตร์เกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวข้องกัน แต่ช่องส่องพระเสือบนได้มีโอกาสนะครับ ได้นำหยิบพระองค์นี้นะครับถึงได้ตั้งนะโมสามจบขึ้นก่อนนะครับเพราะว่า บางทีเราจะกล่าวถึงประวัติของสมเด็จองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเราต้อง กล่าวคำนอบน้อมก่อนนะครับคือ นะโมตัสสะภะคะวะโตนี่แหละครับคือข้าพเจ้าขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์นะครับเป็นที่พึ่งเป็นสรณะอย่างนี้นะครับ เพราะเราจะกล่าวถึงท่านนะครับผู้ประเสริฐผู้ไปแล้วด้วยดีเราต้อง มีสัมมาวาจานะครับไม่ใช่ว่านึกจาก จะเอามาทำคลิปนะครับคือพระเครื่องจริงๆผมก็ระลึกในใจทุกเหรียญทุกอันแหละครับเพราะผมก็เป็นคนที่ชอบในทางบวรพุทธศาสนานะครับชอบศึกษาแล้วก็หนึ่งก็ คือ เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนนะครับ นอบน้อมมาใส่ตัวใส่ตนตลอด ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับพิจารณาเอาเองนะครับตามเนื้อพระ นะครับคอมเมนต์มาได้เต็มที่นะครับใครเห็นว่าไม่แท้ไม่ทันไม่ถึงยุค เนื้อพระไม่ใช่นะครับส่วนใครที่เห็นว่าแท้ใครที่มีแบบนี้นะครับใครที่มีแบบนี้ นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับของพระลักษณะนะครับ บางท่านก็เรียกว่า เนื้อแร่กายสิทธิ์เนื้อเหล็กไหลกายสิทธิ์อะไรเนี่ยครับ ก็ตามแต่ที่ท่านจะเรียกนะครับแต่เป็นมงคลนะครับคือพระนาคปกนี้ก็คือ ปกป้องคุ้มครองร่มเย็นเป็นสุขนะครับพระนาคปกนะครับบวรพุทธศาสนาเรา อายุนะครับ การ 5,000 ปีนะครับตามพระไตรปิฎกนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับที่ปกป้องคุ้มครองดูแลซึ่งกันและกันนะครับด้วยการ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นแหละครับนี่แหละครับพระพุทธเจ้าท่านก็ต้องตรัสไว้อยู่ การไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็คือความสงบสุขอย่างแท้จริงนะครับ เพราะถ้า ขาดการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเราก็มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ เนี่ยดูซอกรักแร้ท่านเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ซอกรักแร้องค์นี้จะลึกมากเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นสีเทานะครับ แต่เทาออกเงินนะพี่เป็นสีเทาออกเงินนะครับพี่ๆเพื่อนๆไม่ใช่แล้วมีคราบ เหมือนคราบดินคราบอะไรอยู่นะครับ แต่นี่ผมก็คือส่องให้ดูคร่าวๆนะครับ เป็นสีเทาออก เงาเงาเหมือนเงินนะครับ นี่นะครับตามองค์พระนี่นะครับ เป็นรูนะครับรูเล็กรูใหญ่รูพุนคล้ายรูตามดนะครับ นี่นะครับ แต่เจ็ดสีจริงๆนะครับเจ็ดสีนะครับเหมือนพญานาคเจ็ดตระกูลเจ็ดสีนะครับ เพราะพญานาคจะมีสี่ตระกูลนะครับตระกูลวิรูปักเขเนี่ยครับตระกูลทองคำ สีทองนะครับ แล้วก็ตระกูลสีเจ็ดสีนี่ครับก็คือตระกูลที่สอง ตระกูลที่สามก็คือตระกูลสีเขียวนะครับตระกูลที่สี่ก็คือตระกูลสีดำนะครับ ที่สวดกันนั่นแหละครับวิรูปักเขหิเมเมตตังเมตตังเอลาปเทหิชัปปยาปุตเตอิเมหิเมตตังเมตตังนะครับ กันหาโคตมะอะไรนี่แหละครับ ที่พระท่านสวดนะผมก็ไม่อยากจะสวดเยอะนะครับเดี๋ยวผิดถูกนะครับก็จำได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า จะกล่าวถึง พญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับท่านจนรับฟังคือบทสวดของ ให้ท่านอยู่ด้วยความปกป้องคุ้มครองอย่าเบียดเบียนอะไรประมาณนี้แหละครับ นะครับพญา ท่านทั้งหลายอะไรนะครับพญาตระกูล นี่แหละครับตระกูลพูดง่ายตระกูลงูนี่แหละครับแต่ว่าท่านเป็นผู้มี ฤทธิ์มีเพราะท่านบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่นะครับ มีศีลเยอะนะครับ อย่างหลวง ปู่ศรีสุทโธนาคราชนี่ก็มีศีลเยอะนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับระดับบำเพ็ญเพียร นะครับ นี่นำมาให้รับชมกันรับฟังกันแล้วกันนะครับกับช่องพังส่องพระเสืออุบลนะครับ นี่นะครับธรรมชาติ เป็นทั่วทั้งองค์แต่ถ้าเกิดจากการเป่าแก้วเป่าอะไรที่เขาบอก นะครับอันนี้ เป็นข้อถกเถียงกันอีกนะครับเป็นความคิดแบ่งแยกนะนี่ผมเข้าใจนะครับแต่มีกลุ่มอนุรักษ์มากมายนะครับสำหรับพระธาตุพระกุณาดูลนะครับจังหวัดมหาสารคาม หรือกลุ่มอนุรักษ์ของพระกุณาดูลทั้งหลายนะครับ จะทำเป็นกลุ่มศึกษาเขาจะศึกษากันจริงจังมากนะครับไปดูหลายๆคลิปนะครับหลายๆช่องหลายๆ YouTube หลายๆพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่เขาออกมาทำก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรของพระกุณาดูลนะครับเป็นพระผงพระอะไรก็ตามแต่นะครับ ตอนนั้นผมก็บวชอยู่นะครับได้มีโอกาสนะครับหลวงปู่ดำขอกราบอาราธนาเอ่ยถึงนะครับหลวงปู่ดำท่านอายุเยอะมากแล้วครับตอนนี้ ประมาณ86พรรษาแล้ว นะครับ86ปีนะครับอายุพรรษาท่านก็ เยอะอยู่นะครับท่านได้มาได้ย่ามนะครับคือบวชอยู่ ผมบวชอยู่2พรรษากับท่านท่าน ควักไม่ให้ผมนะครับเป็นนาคปกเนื้อดินแต่ก้นหอยเล็กนะครับเป็นพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็ก8องค์นะครับสมัยนั้นเป็นพระนะฮะ ห่มผ้าเหลืองอยู่ก็ ลงอุโบสถนะครับก็คือฟังพระปาติโมกข์นะครับหลวงปู่เอามาฝากมาให้8องค์ควักมาให้ดูนะครับหลังจากทำอุโบสถเสร็จนะครับ ก่อนจะลงจากโบสถ์นั่ง สนทนาธรรมกับท่านท่านเลยเอาควักมาให้ดูนะครับ แต่ท่านอายุเยอะแล้วท่านหลังค่อมนะครับเดินคือความตามสังขารนะครับท่านบอกว่าท่าน ไปได้มาจากนครพนมมหาสารคามโดยตรงนะครับเพราะว่า ได้มาจากคนที่มีที่นาอยู่นะเขาขุดนะครับสมัยท่านเป็นหนุ่มนะครับ สมัยท่านเป็นหนุ่มวัยรุ่นตอนที่เขามีข่าวดังๆนะ แล้วมีญาติท่านเป็นญาตินะครับท่านคงไม่มูสา ว่า ก็เลย เอามานะครับตอนเป็นพระเอามาแล้วก็ถ่ายรูปลงเนี่ยถ่ายอย่างนี้แหละครับนี่ถ่ายหน้าอย่างนี้ ด้านข้างด้านหลังนะครับ ถ่ายทั้ง8องค์เลยนะ เอาวางกระดาษ A4 สีขาวแล้วก็ถ่าย แล้วก็วางใส่มือแล้วก็ถ่ายแล้วก็โพสต์เข้าไปในกลุ่มของไอ้ พระกุณาดูนนี่แหละนะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ไม่ได้ชื่นชมนะบอกปลอมปลอมปลอมนะครับของเก๊แต่พอผ่านไปอีกวันหนึ่ง พูดง่ายว่าเขาจะส่งข้อความมาเนาะส่งข้อความมาทางแชททางนี้แหละ บอกว่าหลวงพี่ พระ จะปล่อยให้เช่าไหมอะไรประมาณนี้ นั่นแหละประมาณนี้เขาบอกว่า เขาให้องค์ละ400ตอนนั้นนะเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่แหละไม่นานหรอก 3-4 ปีเนี่ย ให้องค์ละ400จะบูชาองค์ละ400กับหลวงพี่เผื่อหลวงพี่จะใช้ปัจจัยไปทำนู่นทำนี่ ก็เลยบอกต่อไปว่าไม่ใช่พระของอาตมาเป็นพระของหลวงปู่หลวงปู่ดำให้ท่านให้เลยอาตมาอยากรู้ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่เข้าไปในกลุ่มแล้วเขาบอก ของปลอมนี่โยมจะไปทำอะไรนะฮะเราก็ตอบไปในแชท เขาก็เลยโทรมาเขาบอกว่าอยากได้เป็น พระองค์ครูนะ เงี้ยเขาบอกอยากได้เป็นพระองค์ครูเขาจะเอาทั้ง8องค์เลยนะ พอเราบอกไม่ได้หรอกต้องไปถามหลวงปู่ก่อนเขาก็บอกว่าหลวงพี่ถามหลวงปู่ให้หน่อยหลวงปู่จะให้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ตื้ออยู่นะตื้ออยู่ประมาณ 3-4 รอบอาตมา วันที่3ที่4มันมีงานทางสงฆ์เยอะเนาะอาตมาเลยก็ไม่มีเวลาจะไปตอบอะไรเยอะอาตมาเลยบอกว่าอาตมาให้ไม่ได้หรอกให้หลวงปู่ตัดสินใจอาตมาถามแล้วหลวงปู่ไม่ให้ให้จะเก็บไว้ท่านจะเก็บไว้ในโบสถ์ในอันนี้หมายถึงว่าจะไว้หลังพระประธานนั่นแหละในโบสถ์ในที่วัดที่ท่านอยู่นั่นแหละ อาตมาก็เลย ไปว่าให้ไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็บอกน่าเสียดายอะไรเมื่ออาตมาเลยถามกลับไปว่า เขาเอาเนื้อโยมบอกว่ามันไม่ใช่ของแท้แล้วจะเอาไปทำไมเขาบอกจะเอาไปเปรียบเทียบเขาพูดอย่างเงี้ยหมายแต่เขาไม่ได้บอกอะไรทั้งหมดนะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่คือตอนนั้นไม่ได้สนใจเพราะเป็น นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสคืออาจารย์จะไม่ให้สนใจเรื่องพวกนี้ไงก็คือมีก็คือเหมือน หลวงปู่ท่านก็ไปแจกญาติโยมนั่นแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งไม่รู้ว่าท่านเอา เอาเข้าไว้ในหลังโบสถ์หรือเปล่าแต่ท่านน่าจะทำอยู่เพราะว่าท่านพูดอะไรแต่ว่าไม่รู้ ก็มีพระส่วนมากพระที่บวชนะท่านจะไม่ถือพวกพระเหรียญพระอะไรจะมีในย่ามก็ มีบางท่านก็มีเหรียญ2เหรียญเงี้ยพอเจอญาติโยมขออย่างเงี้ย ก็ให้นะควักให้โดยเพราะว่าท่านไม่ได้สนใจวัตถุนะ คือท่านสละออกอยู่แล้วไงถ้ามีญาติโยมต้องการท่านก็ให้ มีพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนั่นแหละส่วนมากจะ ไม่เก็บไว้หรอกนะครับจะไม่เก็บอะไรไว้ในย่ามนะ เต็มที่ก็จะมีหนังสือคัมภีร์ผ้าเช็ดมือเช็ดหน้า ขันไอ้แก้วกินน้ำส่วนตัวก็คือท่านจะไม่เวลาไปธุดงค์ไปอะไรท่านจะ มีมีดตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้จะไม่มีอย่างอื่นนะยาดมยาอะไรยาหอมนี่เวลาญาติโยมมาถวายเวลาเนี่ยพระเพราะว่าท่าน อายุเยอะพรรษาเยอะนะครับจะมีพวกพระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะมีของแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งปัจจัยก็ยังไม่มีนะซองปัจจัยไม่มีนะเพราะว่าจะมีมัคคทายกเก็บคือญาติโยมถวายเก็บนี่คือพระจะไม่มีสิทธิ์ ที่ผมไปบวชจะไม่มีสิทธิ์จับซองนะครับไม่มีสิทธิ์จับเลยไปงานบวชงานแล้วเขาจะวางซองไว้ตรงหน้า พอเสร็จพิธี มัคคทายกเขาจะมาไล่เก็บก็คือเข้าสงฆ์หมดนะครับจะเป็นค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟวัด นะครับที่เหลือนั้นก็คือค่าหยุกยา เผื่อฉุกเฉินนะครับหยุกยาให้พาเผื่อพระภิกษุในวัดในวานะเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหัน ไปโรงหมอพูดง่ายไปหาหมอนั่นแหละ จะได้ไม่ต้องดึกดึกดื่นจะไม่ไปรบกวนนะครับคือมีพระมีปัจจัยส่วนกลางของวัดคือภิกษุสามเณรในวัดนั่นแหละหรือแม้กระทั่งแม่ชี หรือใครที่อยู่ในวัดนะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมันเหลือบากกว่าแรงที่ ยาที่เขาถวายมาแล้วมันรักษาไม่ได้หรอกเขาก็ต้องเอาตัวนี้นะปัจจัยที่ญาติโยมถวายมา ส่วนมากก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะพระจะไม่มีเงินเดือนเนาะ นะเอาพูดง่ายๆว่าถวายมาก็คือค่าน้ำค่าไฟนั่นแหละ ค่าน้ำมันถ้า วัดที่บิน ห่างหมู่บ้าน อย่างผมไปบวชมันก็ห่างหมู่บ้าน 3-4 กิโลกว่าจะไปเดินไปกลับนี่สมัยนี้มันก็ไกลนะเขาก็มาถวายรถไว้ให้โยมที่เขาอุปถากเขามีศรัทธาถวายรถปิกอัพคันนึงเก่าๆมือสองอ่ะพูดง่ายทำเบาะให้นั่งเหมือนไอ้รถรับส่งนักเรียนอ่ะ น้ำมันอย่างเงี้ย บิณฑบาต3 วันอย่างเงี้ยวันละ100เอาตีไปกลับเข้าไปหมู่บ้าน50ออกมาจากหมู่บ้าน50 บาทอย่างเงี้ย3 วันก็300ก็จะมีโยมมาอุปถากก็เงินจะได้จากงานบวชงานแต่งงานศพเนี่ยที่เข้ามาถวายน่ะ คือที่วัดที่ผมบวชเนี่ยจะไม่มีการ พระภิกษุจะไม่มีการได้จับซองคือซองปัจจัยนี่แหละคือซองเงินน่ะ เพราะว่าจะมีมัคคทายกอยู่สองคนเขาจะสลับกัน แต่เขาแต่งตั้งมาเยอะกว่านั้นแต่ว่าคือให้ดูแลฝ่ายนี้ เป็นค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย จะไม่มีพระภิกษุ รูปไหนที่ได้แต่ต้องปัจจัยแม้กระทั่ง เงินเหรียญนะ เป็นเหรียญ5เหรียญ10 คือถ้าไปหยิบไปเจออะไรเนี่ย ใช้จ่ายเองพระอาจารย์ก็จะเรียกประชุมสงฆ์ทันที คือป้องกันคือป้องกันการอาบัตินะ คืออยากได้อะไรนอกเหนือจากเขาถวายมา ก็คือให้โยมที่อุปถากเนี่ยพิจารณาว่าอาตมา อยากได้นี้นะเอามาให้หน่อยพิจารณามาให้หน่อยช่วยเนี่ย เขาจะไม่ได้บ่อยก็คือให้เว้นนะให้เว้น แค่บิณฑบาตก็โอนะใช้ไม่หมดแล้วถ้าบิณฑบาตถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ ของเคี้ยวของขบฉันนะถ้าบิณฑบาตนะถ้าปฏิบัติดีนะเต็มศาลานะ ฉันไม่ไหวหรอกคนเรา กินมื้อหนึ่งสองมื้อก็อิ่มแล้ว นี่ก็อยู่วัดป่านะสายกรรมฐาน ฉันอาสนะเดียวเงี้ยฉันในบาตรเงี้ย ยิ่งแล้วเลยเนาะ ยิ่งหมดสิทธิ์ไม่ต้องไปยังไม่ต้องสนใจหรอกปัจจัย คือบิณฑบาตฉันไปวันๆมื้อๆเนี่ยจบแล้วก็ทำกิจของสงฆ์แค่นั้นแหละ คือเอื้อนะเอื้อประโยชน์สูงสุดนะฮะนะนี่ก็คือเล่าให้ฟังคร่าวๆนะเป็นการของไม่รู้วัดอื่นจะเป็นยังไงนะไอ้แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของสำนักอื่นวัดอื่น เราไม่ก้าวล่วงนะครับอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังว่าที่ผมได้ไปบวชผมก็อยู่มาอย่างนี้นะครับปฏิบัติมาอย่างนี้ นะครับจะเป็นวัดบ้านวัดป่าก็แล้วแต่ที่ เจ้าอาวาส ภิกษุที่เป็น ผู้นำสงฆ์ท่านจะ พาประพฤติปฏิบัติท่านก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าในข้อวัดปฏิบัตินี้ท่านห้ามคือ ควรพิจารณารับเงินรับทองอะไรอย่างเงี้ยควรพิจารณาให้ดีควรรับหรือไม่รับ แต่ในพระธรรมวินัยอนุญาตแต่ไม่ให้รับนะ ให้เราพิจารณาว่ามันเป็นกิเลสนะถ้าคนอยากตัดกิเลสได้คือไม่ต้องไปสนใจเงินทอง แค่บิณฑบาตขบฉันได้ยังไงก็ฉันอย่างนั้นแหละเอาเขามาถวายอะไรที่มันไม่ผิดวินัย ข้อห้ามของเนี่ยเราก็ฉันไป เนาะ อะไรนั่นแหละมันมีข้อ พระวินัยอยู่ข้อห้ามของสงฆ์นะครับพระบวชใหม่แล้วเขาเรียกว่าหนังสือนวโกวาท พระบวชใหม่ต้องศึกษาทุกคนนะ ภาคของเขียวนะครับเลยเที่ยงวันห้ามขบฉันอะไรน้ำอะไรน้ำปานะที่มันมีออกจากผลอะไรเนี่ยน้ำมะพร้าวน้ำอะไรเยอะแยะผิดนะ เป็นผิดมากมายถ้าปฏิบัติแล้วแต่พอเราเรียนรู้แล้วเรารู้แล้วอะไรมันเป็นข้อห้ามเราไม่ไปล่วงเกินนะเราก็อยู่ง่ายนะอยู่ง่าย อยู่สบายอยู่ง่ายไม่ใช่ว่าโอ้ยทำไมข้อห้ามเยอะจัง แต่ไม่ใช่นะคนที่ศึกษาจริงๆพอรู้แล้วเราไม่ไปผิดเราก็อยู่สบายไม่ได้มีอะไร เขาห้ามเนี่ยแต่เราไปปฏิบัติล่วงเกินข้ามฝ่าไฟแดงเงี้ย แต่เราไปฝ่าไฟแดงทีเราไป เกิดไปชนคนนู้นคนนี้อ่ะมันก็ผิดนะแต่เราไม่ฝ่าไฟแดงเราอยู่เฉยๆเนี่ย ไฟเขียวมาแล้วก็ค่อยๆไป มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็ไม่ผิดก็คืออย่างนั้นแหละเราเรียนรู้ ไปตาม สิ่งข้อห้ามตามกฎระเบียบแค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขออาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายนะครับพี่ๆเพื่อนๆได้ ประกอบคุณงามความดีแล้วขอให้ ติดตามปกป้องคุ้มครองนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังช่องส่องพระเสือบนนะครับ ขอให้เหมือนมีความร่มเย็นเป็นสุขเหมือนพระนาคปรกองค์นี้นะครับ ส่วนใครจะ มีคอมเมนต์อะไรก็สุดแท้แต่นะครับ แล้วแต่มุมมองนะครับ คนเรามุมมองไม่เหมือนกัน ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับช่องส่องพระเสือบนนะครับ กดติดตามกด ไลค์ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม